ระวังลมกระโชกแรงฝนในระยะแรก รอบนี้อุณหภูมิลดสูงสุด 5 องศาพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์รุจิพรลุงคุณาชัยทาง Facebook วันจันทร์ที่ 15 ธันวาคมในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม พื้นที่เสี่ยงที่จะมีลมกระโชกแรงเข้ามา รวมถึงฝนเข้ามาในระยะแรกนะครับ และอุณหภูมิลดสูงสุด 5 องศาจะมีพื้นที่ไหนบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ โดยในระยะแรกจะเป็นการลุกไล่ความชื้นจากในด้านของทางตอนบนลงฝั่งล่างนะครับ จากในด้านของเส้นไอโซบาร์หรือเส้นความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นที่ลุกไล่ความชื้นลงมาเรื่อยๆนะครับ จากมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาปกคลุม การลุกไล่ความชื้นมีเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ 14 ธันวาคม ตั้งแต่ในช่วงสายนะครับ และเริ่มแรงขึ้นในช่วงบ่าย หลังจากนั้นในช่วงค่ำช่วงดึกนะครับ ก็ค่อยๆลดความแรงลงเรื่อยๆ ในวันนี้ 15 ธันวาคมก็ยังคงมีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับ แต่ความแรงจะลดลงจากเมื่อวานนี้ลงมาหน่อยอยู่นะครับ แต่ในด้านของฝนที่ตกเมื่อวานนี้นะครับ ในวันนี้ก็จะค่อยๆลดลงแล้วนะครับ ประเทศไทยทางตอนบน ในการลุกไล่ความชื้นลงฝั่งล่างนะครับ ก็จะมีอากาศที่แห้งอากาศที่เย็น ดังนั้นก็ต้องเฝ้าระวังในด้านของลมกระโชกแรง ที่จะอาจก่อให้เกิดในด้านของอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน จากการถูกไฟไหม้นะครับ ไฟฟ้าลัดวงจรการควบคุมเพลิง ก็จะเป็นไปได้ค่อนข้างยากแล้วนะครับ ในวันนี้ในด้านของลมกระโชกแรงอากาศที่แห้งอากาศที่เย็นเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับ ส่วนฝุ่นละอองก็จะค่อยๆลดลงนะครับ เนื่องจากประเทศไทยทางตอนบน จากที่ฝนตกมาเรื่อยๆนะครับ แต่ก็เป็นปริมาณฝนเล็กน้อย หลังจากที่ฝนหายไปก็มีลมแรงเข้ามาแทนที่นะครับ ดังนั้นฝุ่นละอองก็ค่อยๆลดลงมีน้อยถึงปานกลางในช่วงนี้นะครับ ลมกระโชกแรงยังคงมีอยู่นะครับ 15 ธันวาคม จนถึง 16 ธันวาคม แต่ความแรงจะค่อยๆลดความแรงลงเรื่อยๆนะครับ จากมวลอากาศเย็นที่ค่อยๆแผ่ลงมาปกคลุมลุกไล่ความชื้นลงฝั่งล่างนะครับ จากที่แผ่เข้ามาปกคลุมอีสานทางตอนบนและทะเลจีนใต้ ก็ค่อยๆแผ่เข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนแล้วนะครับ ลมกระโชกแรงอากาศหนาวเย็นลงและลดสูงสุด 5 องศาอยู่ที่ภาคอีสานเลยนะครับในรอบนี้ ฝนเข้ามาในระยะแรก และหลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะค่อยๆลดลง ฝนเข้ามาอุณหภูมิลดลงไล่ความชื้นลงฝั่งล่างมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือแรง ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ตั้งแต่ในวันนี้ 15-16 ธันวาคม มีพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักมากสีแดงคือนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จากประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาศูนย์อุตุภาคใต้ฝั่งตะวันออก ที่ออกประกาศแจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกและคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่าง กระทบในวันนี้ 15-16 ธันวาคม 68 นะครับ จากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งดินโคลนถล่มในพื้นที่ลาดเชิงเขาชาวเรือขอให้ระวังและเพิ่มความระวังในการเดินเรือนะครับเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งกรมอุตุจึงออกประกาศแจ้งเตือนนะครับในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยกระทบในวันนี้ 15-16 ธันวาคม 68 นะครับ โดยภาคใต้ทางตอนล่างจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังและสตูลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นคลื่นลมอ่าวไทยและอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 3 เมตรอ่าวไทยตอนบนสูง 2 เมตรอันดามันและห่างจากฝั่งสูงมากกว่า 2 เมตรบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตรดังนั้นประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากฝนสะสมอาจจะทำให้เกิดพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มชาวเรืออ่าวไทยและอันดามันเดินเรือด้วยความระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองชาวเรืออ่าวไทยและอันดามันตอนล่างควรงดออกจากฝั่งนะครับส่วนประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศหนาวเย็นลงและลมแรงนะครับโดยจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรกภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาลมแรงหลังจากนั้นนะครับภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศานะครับเนื่องจากความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนปกคลุมประเทศไทยขอให้ดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงและอากาศที่หนาวเย็นลงนะครับส่วนเกษตรกรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายกับผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับ15 ธันวาคมพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักมากบริเวณจังหวัดยะลาและนราธิวาสพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักบริเวณสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีกระบี่ตรังและสตูล16 ธันวาคมพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากบริเวณปัตตานียะลาและนราธิวาสพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับ เดี๋ยวมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝน 15 ธันวาคม 11 นาฬิกาเกาะ 2 1 มิลลิเมตรสุราษฎร์ธานี 2 นครศรีธรรมราช 3 ตรัง 3.2 หาดใหญ่ 3.3 และยะลา 2.3 15 นาฬิกา 15 ธันวาคมนะครับฝนในบริเวณพื้นที่ เกาะ 2 1.2 สุราษฎร์ธานี 0.6 ตะกั่วป่า 0.8 ภูเก็ต 0.4 นครศรีธรรมราช 2.6 ตรัง 2.7 หาดใหญ่ 1.2 และยะลา 6 ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่นะครับ พยากรณ์อากาศ ในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 15-16 ธันวาคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ส่วนมากจังหวัดพะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย และพิษณุโลกอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศา โดยต่ำสุด 17-21 องศา และสูงสุด 25-31 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-15 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้า ลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศา โดยต่ำสุด 17-22 องศา และสูงสุด 27-33 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-18 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นตอนเช้า ลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศา โดยต่ำสุด 19-22 องศา และสูงสุด 27-31 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นตอนเช้า ทางตอนบนของภาค อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศา ลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศา และสูงสุด 31-33 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศเย็นตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศา ลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศา และสูงสุด 30-32 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศา และสูงสุด 33 องศา ชุมพรขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร สุราษฎร์ธานีลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 60 ส่วนมากจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 30-33 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร และบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ